ส่องชีวิตสุดหรูสุดร่ำรวยของฟลุ๊ค เกริกพล เขยตระกูลหมื่นล้านของเมืองไทย กินดีอยู่หรูบินบ่อยมาก นอกจากจะเป็นนักแสดงและมีผลงานโลดเล่นอยู่ในวงการบันเทิงแล้ว หนุ่มฟลุ๊ค เกริกพล ยังเป็นนักธุรกิจพ่วงด้วยตำแหน่งลูกเขยหมื่นล้านตระกูลดังของเมืองไทยอย่างเจียรวนนท์และสำหรับผลงานละครที่เพิ่งจบไปเมื่อไม่นานมานี้ของฟลุ๊คนั้นก็คือเรื่องรอยรักรอยบาป และหากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของฟลุ๊คจะเห็นว่าเจ้าตัวมักจะออกมาโพสต์ภาพสวยๆให้ได้เห็นกันอยู่เป็นประจำทั้งไปเที่ยวเมืองนอก ภาพบนเครื่องบินและมื้ออาหารสุดหรู เรียกว่าชีวิตดีสุดๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับข่าวนี้นะคะ จะพาท่านผู้ชมไปชมภาพชีวิตสุดหรูของฟลุ๊ค เกริกพลและครอบครัวนะคะ เรียกว่านอกจากจะหล่อและมากด้วยความสามารถแล้ว ชีวิตในความเป็นจริงนั้นยังร่ำรวยมาก ชีวิตดีเหมือนอยู่ในละครฟังแล้วคงอยากจะเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมคะ เราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยค่ะ